สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกัน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง โปรแกรมนะครับชื่อว่า Bluestacks นี่ก็เป็น จะมาแนะนำในเรื่องของ การ ติดตั้งนะครับ แล้วก็ bluestack ตั้งค่ากันนะครับสามารถที่จะลอง copy ตัว โปรแกรมลองนะครับเริ่มต้นเล่น เราลงคอมพิวเตอร์สามารถลงซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่เป็น BlueStacks เวลาเราลงสามารถที่จะเล่น Android ขึ้นมาหรือว่าเรามีมือถือไม่เครื่องเราก็สามารถที่จะโหลดแอปของ Android ได้นะครับ ไลน์ Facebook นะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนแนวนะครับ เกม ก็ชอบมาก เล่นนะครับ เล่นเอง สวัสดีอีกรอบนะครับเดี๋ยวแก้ไขเสียงหน่อยเสียงมันดังไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ ดังไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการ ตั้งค่านะครับ ของลงโปรแกรมชื่อว่า bluestacks นะครับก่อนอื่นเนี่ย คือ bluestacks เนี่ยก็คือการจำลอง ตัว Android นะครับมือถือ Android นะครับซึ่งสามารถใช้บนคอมพิวเตอร์ได้เล่นแอปของ Android ได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองดาวน์โหลดกันเลยนะครับเข้าไปที่ Google นะครับทุกอย่าง Google สอนได้หมดนะครับเราก็เข้าไปพิมพ์ที่ชื่อว่า bluestack ครับ B L U E S T A C K นะครับ ก็ลอง search ไปเลยครับมันจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ bluestacks นะครับคือหน้าแรกตรงนี้ตัวนี้ค่อนข้างดังนะครับถ้าเทียบกับ bluestacks North นะครับ ก็ มันก็ลักษณะใกล้ๆกันนะครับแต่ว่า North ผมว่ามันกินทรัพยากรเยอะกว่า นะ bluestacks เนี่ย มันจะลื่นกว่านะครับแต่ bluestacks เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้ CPU i5 นะครับ i5 นะครับซึ่งมี4 core เพราะว่า CPU 2 core เนี่ยเราก็กันให้ตัว bluestacks นะครับอีก2 core ก็เอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับแรมก็อย่างน้อยก็8 จิกขึ้นไปก็น่าจะดีนะจะไหลลื่นนะครับโอเคเมื่อเรามาที่หน้าดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็กดที่ดาวน์โหลดเลยครับลิงก์ดาวน์โหลด นะครับ มันจะขึ้นมาตอนนี้ bluestacks 4 แล้วนะครับเวอร์ชัน4 นะครับ เราก็สามารถที่จะกดเลือกดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะ กดตรงปุ่มนี้ได้เลยหรือว่าเราจะเลือกที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เลือกเวอร์ชันก็ได้นะครับอาจจะเลือก Windows 64 นะครับ น่าจะดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้ CPU เรารับแรมได้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะใช้ 64 บิตดีกว่านะครับ อันนี้บาบาบาแล้วก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่เลือกหรือเราจะเลือกก็ได้นะครับ Android 64 32 บิตอะไรเงี้ยเลือกเอาแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี้ก็จะรอดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า bluestack ตรงนี้ครับเป็นไฟล์ติดตั้ง ก็การติดตั้งก็ไม่มีอะไรครับง่ายมากเลยก็ดับเบิลคลิกแล้วก็เด้ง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 ไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แต่จริงๆผมติดตั้งลงไปแล้วแหละอันนี้คือจะสาธิตวิธีการดาวน์โหลดลงมาก่อนนะครับ โอเคถ้างั้นเราไปที่ ตัวที่เราติดตั้งไว้แล้วเลยแล้วกันนะครับ ก็ติดตั้งไว้ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับตัว bluestack นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า คอมพิวเตอร์ผมตัวนี้มันใช้ CPU อะไรอยู่นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางว่า จะต้องใช้ยังไงอันนี้ CPU ผมนะครับใช้เป็น i7 นะครับ 6700 นะครับตรงนี้นะ แล้วก็มี แรมตอนนี้อยู่ 20 จิกนะครับมีแรมอยู่ 20 จิก ก็น่าจะเพียงพอที่แบ่งไปให้ Windows ใช้งานแล้วก็แบ่งมาให้ bluestacks นะครับ ทีนี้ เมื่อเราติดตั้ง bluestacks เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีไอคอนขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ ตัว ที่เปิดโปรแกรม bluestacks ขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวจัดการของ bluestacks นะครับขอให้เปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดตัวนี้ครับตัว bluestacks Multi Install ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บหน้านี้ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้ว 2 ตัวนะครับ คือ ผมมี มือถือ Android เนี่ย2เครื่องแล้วตอนนี้นะครับแต่ผมยังไม่เปิดใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาจะดูวิธีการตั้งค่ามันนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะมีตรง setting ตรงนี้ นะครับข้างล่าง ตรงนี้นะครับ setting นะครับ setting อันดับแรกเลยก็คือ เราจะสามารถเลือกได้ว่าการ refresh ของจอเนี่ยเราจะใช้ frame rate เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับสูงสุดก็คือ 60 นะครับ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับการ์ดจอนะครับการ์ดจอใครไม่แรงก็ เอาสัก 30 40 50 ประมาณนี้นะครับพอได้ แต่ของผมการ์ดจอก็เป็น 1030 ธรรมดาครับ NVIDIA ก็น่าจะได้อยู่นะผมก็เลือก 60 นะครับ อย่างอื่นผมไม่ได้เลือกอะไรเลยครับ เป็นที่มากับโปรแกรมมาเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรามาดูวิธีการสร้างเลยแล้วกันครับว่า เราจะสร้างมันขึ้นใหม่ ซึ่งง่ายมากนะครับ วิธีการสร้างก็คือ ปุ่มตรงนี้ครับ กดปุ่ม new instance ตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ เขาก็จะให้เลือกว่า ทำใหม่เลยไหม fresh instance นะครับ ก็คือใหม่เลย กับโคนนะครับ โคนก็หมายความว่าเรามีอยู่แล้ว 2 อันเนี่ย เราจะโคลนมันมาเลยไหมนะครับ โคลนมาก็คือแอปอะไรก็จะมาหมด เดี๋ยวผม สมมติว่าลองผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกันสักอันหนึ่งเนาะ ผมจะเปิด instance แรกที่ผมทำไว้นะครับ ก็กดปุ่ม start ตรงนี้เนาะ นะครับ ปุ่มนี้ก็จะมีปุ่มตั้งค่านะครับ ปุ่ม เนี่ยเมนูตรงนี้คือมีการตั้งค่านะครับ มีการสร้าง เดสก์ท็อป นะครับ shortcut เนี่ยครับ มันก็จะเป็น instance ของตัวนี้นะครับ ถ้า shortcut เสร็จแล้ว หรือจะ shortcut ของ instance bluestack 2 ตัวนี้นะครับ มันก็ขึ้นมาตรงนี้นะ หรือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ มี disk clean up แล้วก็มีการโคลนตรงนี้นะครับ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่าเราเวลาเราสร้างใหม่ เราจะสร้างใหม่เลยไหมหรือจะสร้างเป็นโคลนนะครับ ซึ่งถ้าทำบนคอมตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับ มัน ฮาร์ดดิสก์เรา รองรับได้เยอะอยู่แล้วรับรองมันไม่หายนะครับ โอเค ทีนี้ตัวแต่ละ instance เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่าได้อีกนะครับ ก็คือรูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ เราก็เข้าไปตั้งค่า ตรงนี้ตั้งค่าอะไร ตั้งค่าก็คือเราจะให้เป็นแบบโทรศัพท์ไหมมือถือไหม ก็คือแบบแนวตั้งนะครับ แล้วก็แบบ landscape เหมือนแท็บเล็ตนะครับ หรือจะเป็น custom ก็ได้ ก็คือกำหนดความกว้างความสูงได้นะครับ อันนี้ ไม่เอา custom เอาแบบ ผมมันหน้าจอผมมันใหญ่อยู่แล้ว ผมก็ landscape นะครับ ถัดลงมาตรงนี้คือเลือก ความ อะไรนะ ความละเอียดของจอนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ VGA Quad DGA ที่เป็น Full HD นะครับ นี่เป็น HD เป็น Full HD นะเป็น 4K ก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็คือความละเอียดของหน้าจอนะครับ ก็อันนี้ ตั้งก็ขึ้นอยู่กับสเปคของการ์ดจอของคอมพิวเตอร์ที่เรามีนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งแล้วมันรู้สึกอืดๆไม่ลื่นก็เลื่อนลงมานะครับ ตั้งตามความพอใจของเรานะครับ นี่ผมลองตั้งไว้ที่ 1,600 คูณ 600 ก็คือเป็น คุณภาพระดับ HD นะครับ ตรงนี้ตัว DPI ก็คือตัวความชัดนะครับของการแสดงผลนะครับ คือยิ่งค่าสูงเนี่ยความชัดความสว่างก็จะเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็คือกิน CPU กินแรม กินอะไรเข้าไปเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น เอาที่ค่ากลางๆพอแล้วครับ หรือว่าใครคอมพิวเตอร์แรงนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดก็เลือกเป็น300เลยก็ได้นะครับ เล่นเกมมันดีนะครับ โอเค ผม save นะครับ นี้เราก็จะกลับมาที่ การสร้าง Instance ใหม่ก็คือสร้าง โปรแกรมตัวใหม่นะครับ ผมก็กด new instance เลย แล้วก็กด fresh เลยครับ new เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ new นะครับ อันนี้ก็ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็น ความเร็วขนาดไหนนะครับ เป็นธรรมดาก็คือใช้ CPU 2 core นะครับที่เรามีอยู่ใช้แรม2จิกนะครับ หรือเราจะตั้งค่าเป็น custom ก็ได้ครับ เลือกเอาไปเลยครับ จะเอาแบบสูงสุดเลยก็ได้ หรือเท่าไหร่เลยก็ได้ นะครับเอาผมใช้ 4 core พอดี CPU ผมมันเป็น i7 i7 ก็มี 8 นะครับ คูณ 4 ก็เป็น 16 thread นะครับ4 8 core 16 thread นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ core CPU ตรงนี้สูงได้เป็น 4 core แรม1024 ไบต์นะครับ อันนี้คือเป็นไบต์ก็คือ1จิกนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากได้4จิก 4จิกก็เอา4คูณเข้าไปนะครับ4จิกก็คือแรมผมมี 20 เนาะแรมในเครื่องคอมผมว่า4จิก4จิกก็ 40 48 49 ก็ได้ครับ 4 4 2 8 4 0 4 8 4จิกนะครับ 96 ครับ 4096 คือแรม4จิกครับ ก็เป็น landscape นะครับ เป็นหน้าจอเหมือนกับตัว แท็บเล็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความละเอียด จอนะครับ เป็น HD นะครับ Instance เขาก็ให้นับเป็น 1 นะครับ แล้วก็กด Create สร้างตัวนี้เลย อันนี้ DPI ที่บอกแล้วก็2 240 พอครับ กด Create เลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เรา ได้ bluestacks 3 ขึ้นมาอันหนึ่งตรงนี้นะครับ เราก็เรียบร้อยแล้ว กด Start เลยครับ ตรงนี้ครับ คือเราจะเปิดใช้งานมันนั่นเองนะครับแต่นั้นแท่นมาแล้วครับ นี่หน้าจอของการ อันนี้คือมันกำลังบูตเครื่องอยู่นะครับ อันนี้ BlueStacks นะ ทำไมเราได้ BlueStacks 3 มา จริงต้องเป็น BlueStacks 4 ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้ว ก็รอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนหน้าจอ Windows ทั่วไปนะครับ เราสามารถที่จะกดขยายให้เต็มจอก็ได้นะครับ หรือกดตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเป็น ก็จะมีเมนูข้างๆนะครับ สามารถขยายได้ อันนี้มันก็จะบอกว่า เอ้ย เหมือนมือถือทั่วไปเลย คือเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ คุณก็ต้องต่อ Google Play ใช่ไหม ก็ ต้องใช้ service ของ Google Service นะครับ ก็กด Sign in ไปเลย ก็ใช้ Gmail นะครับ ในการ Sign in นะครับ นึกก่อนผมจะใช้อีเมลอะไรดี อีเมลนะครับ อีเมลอะไรเนาะ อีเมลอะไรดี นะครับก็ใช้อีเมล Gmail นี่แหละครับ เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะครับอ้าว อ๋อ จับ รหัสไม่ได้นะครับเรียบร้อยนะครับอีเมลถูกนะครับกด agree ไปนะครับ โอเคอันนี้คือเราสามารถที่จะ backup ไปที่ Google Cloud ได้เหมือนกันนะครับเป็น Google Drive นะครับ อันนี้ผมปิดไปดีกว่าเกลียดไปยุ่งกับมันเพราะว่า เปลือง bandwidth ของอินเทอร์เน็ตเปล่าๆนะครับแล้วกด accept เข้าไปนะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับอันนี้เสร็จแล้วนี่คือเป็นมือถือของเราเลยนะครับ ก็มี Line นะครับคุณจะโหลด Line ลงมาก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ โหลด Line เลย install เข้าไปเหมือน Line เลย Facebook ก็มีครับ คือใช้ได้ทุกอย่างที่เป็นแอปของ Android นะครับตรงนี้ครับ ก็มี Line นะครับคุณจะโหลด Line มาก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวรอ Line มันโหลดนิดนึงครับจริงๆเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับตรงอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไปดึงเอามาจากในเครื่องคอมนะครับถ้าคอมเราต่อเน็ตอยู่แล้วมันก็ออกเน็ตได้เลยครับปกติ คือติดตั้งง่ายสะดวกสบายไลน์มาแล้วเราก็ลองเปิดดูครับ มาแล้วครับก็สามารถที่จะ sign in อ๋อมีเบอร์โทรโน่นนี่นั่นมาบับก็คือเล่นไลน์ได้เลย นะ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ นี้วิธีปิดตัวนี้ครับเห็นไหมครับแถบข้างบนเนี่ยมันก็จะมีถ้าเอาเมาส์ไปชี้ มันก็จะมีกากบาทอยู่เราก็สามารถปิดได้เลยนะครับกดปิดได้เลยครับ ปั๊บมันก็จะกลับมานะครับ ง่ายไหมครับไม่ได้ยากนะครับ นี้เราก็กด Home Home ก็คือหน้าจอแรก Bluestacks เนี่ยเขาดังเรื่องเล่นเกมนะครับจะเห็นไหมครับมีเกมฟรีมาเยอะแยะนะครับคือทำมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับพวก Free Fire พวก คือบางทีเล่นในมือถือแล้วมันไม่ถนัดเนาะ ต่อมาใช้ตรงนี้เลย ในคอมนี่นะครับของ โอเคครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับใครอยากลงอะไรลงได้เลยจะลง Facebook ลง Facebook ก็พิมพ์หา Facebook ธรรมดาครับก็กดติดตั้งลงไปนะครับ ธรรมดานะครับ ทีนี้ ผมมีเกมหนึ่งที่ผมลง Bluestacks นี่คือผมจะเล่นเกมอยู่เกมหนึ่งครับเดี๋ยวผมโหลดเกมหน่อยก็คือเกม Age of Z นะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยผมจะเล่นเกมตัวนี้นะครับเกมนี้เล่นมาได้เดือนหนึ่งแล้วรู้สึกมันดีนะครับ แต่ว่า มันประมาณว่า มันมี user เดียวมันไม่มันก็เลยผมก็เลยไป ลองศึกษาดูเอ๊ะมันสามารถที่จะเล่น หลายๆ user พร้อมกันได้นะครับผมก็เลยไปเอา Bluestacks เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับ ผมก็กดอันนี้ผมจะลองเปิด3เครื่องขึ้นมาเลยนะครับ เปิดทั้ง3นะครับกดตรงนี้ครับ ปั๊บเข้ามาตอนนี้ผมก็จะมี มือถืออยู่3เครื่องนะครับในเครื่องเดียวกันนะครับ อันนี้เกมนะครับ นี่ผมก็เปิดมาเลยเกมนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับ นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับอันนี้เครื่องที่2นะครับนี่เกมตัวนี้ครับที่ผมเล่นอยู่ผมก็เปิดมันขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมามัน จริงๆมันจะย่อหน้าให้ด้วยนะครับอันนี้เครื่องที่3นะครับผมก็เปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะเข้าเกมนะครับ3 เครื่อง ก็จะเริ่มเห็นว่า มันจะหน่วงๆเครื่องนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เกมอันนี้ผมยังไม่ได้ ไม่ลองเล่นนะครับเดี๋ยว เก็บไปก่อนจริงๆคือบอกให้คือให้มันรู้ว่าตอนนี้เราเปิดได้นะเห็นไหมครับเครื่องนี้นะครับชื่อ เป็นชื่อนี้นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับคือ จริงๆแล้วเล่นเกม อยู่ในเกมเดียวกันนั่นแหละนะครับ เป็นไงครับ อันนี้คือ จำลองให้ดูนะครับเผื่อใครตัวนี้ work at home นะครับไม่มีอะไรเล่นก็ดาวน์โหลด Bluestacks ลงมาแล้วก็ทำเป็นหลายๆเครื่องนะครับไว้เล่นไว้ทำงานเครื่องหนึ่งรับเมล จากลูกค้าเครื่องหนึ่งรับเมลจาก เจ้านายอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆโปรแกรมอย่างอื่นนะครับมันก็สามารถที่จะดึงทรัพยากรนะเช่นกล้องเว็บแคม เมาส์คีย์บอร์ดอะไรของพวกเราเนี่ย นะครับ มันดึงจากคอมคอมมีอะไรมันก็ ทำให้Android ที่อยู่ในเครื่องนี้มีอันนั้นเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเกมต่อนะครับไลฟ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครมีคำถามหรือว่า มี อยากศึกษาต่ออยากได้ให้รีวิวโปรแกรมไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผม จะ มาไลฟ์ให้ชมกันนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างของไลฟ์นะครับ ว่าลิงก์ตัวนี้ดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับมีข้อมูลติดต่อนะครับติดต่อกลับได้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ